สวัสดีครับ ผม Chef Beam ภวินวัฒน์โชคเศรษฐภวินนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลาสออนไลน์ของเรานะครับ และวันนี้จะเข้าสู่บทเรียนนะครับช็อกโกแลตแมคคาเดเมียครับ และขนมจานนี้นะครับเป็นขนมอีกหนึ่งจานที่เชฟวิลแมนครับได้ให้คำชมกับบิมว่าเป็นขนมอีกหนึ่งจานที่บิมตีโจทย์แตกครับสำหรับในหลักสูตรนี้นะครับทุกคนจะได้เรียนรู้นะครับการทำเค้กช็อกโกแลตครับ การทำครีมช็อกโกแลตนะฮะ การทำซอสแคนเบอรี่ครับ และการทำมัชเมลโล่ครับ สำหรับส่วนผสมตรงมัชเมลโล่นะครับสำคัญที่สุดในเมนูนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นส่วนที่ทำให้เค้กมีความนุ่ม มีความละมุนในตัวเค้กนะครับเป็นขนมอีกหนึ่งจานที่บีมภาคภูมิใจมากเลยนะครับ